ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีผ้าป่าเป็นผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านตะตึงไถงนะครับ เพื่อที่จะ หางบประมาณในการมาบูรณาการนะครับ เพื่อที่จะจะสร้างบูรณาการทำห้องพยาบาล ห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่วน
เนื่องจากทางโรงเรียนมีวัตถุประสงค์จากครับที่จะจัดงานผ้าป่าเพื่อ สนับสนุนสิ่งของการศึกษาเช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องสมุดและก็สิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับพืชพันธุ์การศึกษานะครับครับแล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ร่วมส่งแรงใจและก็สิ่งของหรือแม้แต่ปัจจัยเข้ามาร่วมในครั้งนี้นะครับก็ตามตามที่ได้ครับตามกำลังศรัทธาที่มีนะครับก็ต้องขอบคุณอีกทีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับศิษย์เก่าที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ วันนี้โรงเรียนบ้านตะตึงไถงของเรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้ต้อนรับคณะศิษย์เก่าที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดในประเทศไทย เพื่อที่จะมาร่วมกัน ถวายพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ซึ่งโรงเรียนของเรา กำลังขาดแคลนในเรื่องของห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็ ห้องพยาบาล พวกเราชาวศิษย์เก่าก็ได้ระดมทุนกันมา ช่วยในวันนี้รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วว่าเราจัดมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่เนื่องว่าเนื่องจากว่าเราสร้างแล้วมันยังไม่ไม่แล้วเสร็จ ปีนี้เราเราก็เลยได้ขอความช่วยเหลือจากชุมชนจากศิษย์เก่า นะครับก็ได้ให้ความช่วยเหลือมาเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้
สวัสดีครับพี่น้องชาวตึงตึงไงเนาะมาเด้อตัวแทนรุ่นสามหกเด้อมากวนพะโรเด้อกวนหมด ก็ดีใจที่ได้มาร่วมสานฝันให้น้องๆ ในทางด้านอาคารสถานที่เราทำพระป่ามาร่วมกันอันนี้มาช่วยทีเด้อบาโบเด้อ
ได้กลับมาพบเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนดีใจมากค่ะ เป็นโอกาสอันดีงามที่พวกเราศิษย์เก่าทุกคนนะคะได้กลับมา ให้การช่วยเหลือโรงเรียน
สวัสดีครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในโรงเรียนบ้านตะตึงไถงนะครับ ทีมงานศิษย์เก่าทุกท่านนะครับ นี่ก็ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านตึงไงทั้งนั้นนะครับตอนนี้บรรยากาศ ข้างหลังอาคารโรงเรียนนะครับ
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้ แถมน้องยังแก่บ่เคยจริงจัง เป็นคนมักม่วนผู้ใดมาส่วนก็ไป สอหล่อลายใจ ไผจะไปบายบ่ตี ที่เท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอลแซวเล่นแซมวนหรืออีหลี เมื่อใจเมื่อกุ้งน้องก็มีสำนีถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิสิสิน้องบ่บ่แม่นของไม่แต่กับพอ ได้น้องอายสิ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 น้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอ คลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้ ช่วงล่างพังเพทั้งแนบก็แข็งซ้ำลาถ้าอายหินน้องก็ให้เฝ้าบอกมา บ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตอาย ที่เท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอลแซวเล่นแซมวนหรืออีหลี เมื่อใจเมื่อกุ้งน้องก็มีสำนี ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิสิสิน้องบ่ แม่นของใหม่แต่ก็พอ น้องอายสิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา อายสิสิสิน้องบ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา สิ สิสิน้องบ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่ น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา สิ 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 สิ
ศิษย์เยอะแยะ บางคนก็ได้ดี บางคนก็ ไปตาม วิถีชีวิตของแต่ละคนเนาะได้ทำงาน
ของใครนะ จำไม่ได้แล้วเดี๋ยว
โอ้โห น้ำใจของส้มขาวเราเยอะจริงๆครับลูกศิษย์ครับ
อ๋อเด็กชายสุชาติสาย ลอตเตอรี่ขายหมดหรือยังไม่เห็นมีคนเดินขายอะไรเนี่ย
ถ้าใส่แว่นด้วยมันจะเหมาะขายง่าย
อ๋อทำไมล่ะ
ถ้าใส่แว่นดำ
อ๋อทำไมอ๋อแว่นดำต้องแว่นดำ
ครับ อ๋อมันเป็นเป็นสไตล์ของลอตเตอรี่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ถ้าใส่แว่นดำเมื่อไหร่ขายออกครับ
ถ้า
แล้วก็บอกเลยว่าเหลือใบใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายแล้วใบเดียวใบเดียว
ผมว่าถ้าครูเอใส่แว่นดำขายเมื่อกลางวันนี้คงจะหมดไปแล้วนะ
ผู้มีบุญคุณ ครับผมโอ้ลูกชายฉันเองตัวเนี่ย
อะไรเนี่ยเราไม่ได้สักดอกเลยเนี่ย
ลูกศิษย์ลูกศิษย์รุ่นนี้สวยสวยเหมือนครูเลยนะ ครูสวยและลูกศิษย์สวยด้วย สมปองเป็นลูกศิษย์ครูหรือเปล่าเจ้าของซาวเนี่ย
อ๋อ
มีครูหรือเปล่าสมปอง
อ๋อเลิกกับแฟนแล้วไม่ต้องบอกครู
เออเลิกเออ เอาช้างมาลากมันก็เลิกไม่ได้หรอกครับ เออ ผมมีเสื้อชุดด้วย